สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Easy Cash เป็นแอปที่หาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆ เราสามารถทำภารกิจประจำวัน เราสามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆ เพื่อที่จะสะสมเพชรแล้วก็แลกคะแนนเข้า wallet ได้เหมือนกัน การถอนเงินของแอปเนี้ย คนที่ถอนครั้งแรกน่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาทใช่ไหม10 บาท พอเราถอน 10 บาทเสร็จยอดต่อไปก็จะเป็น 20 50 200 แล้วก็สูงสุดในการถอนก็คือ 700 บาท แอปนี้เกิดกดถอนไปแล้วครั้งหนึ่งอยู่ที่ 10 บาท การรับเงินจากแอปนี้รอไม่นานนะคะ ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมจากแอปนี้ก็คือตรงนี้ ตอนนี้เขามีกิจกรรมอันนี้นะ นี่อันล่างสุดตรงนี้ เล่นเป็นทีมเพื่อที่จะรับเงิน ในกิจกรรมตรงนี้จะเป็นการสร้างทีมโดยการเล่นเกมต่างๆ ใครอยากรู้ก็สามารถมากดเชิญเพื่อนตรงนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนอยู่ในทีมของเรา เสร็จแล้วก็ไปทำการแข่งขันหรือไปทำภารกิจตรงนี้ได้ อันนี้ของนุชยังไม่เคยเล่นนะ ก็เลยไม่รู้ว่านอกเหนือจากเนี้ยมันทำยังไง แต่โดยคร่าวๆก็คือประมาณแบบนี้ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอะไรที่เล่นเป็นทีม ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็คือตามนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปเกมเพื่อมาเล่น หรือการเล่นเกมในตัวของแอปเองโดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลด ซึ่งมันก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราต้องขยันหานิดนึง เพราะว่าส่วนมากอะมันจะเป็นการดาวน์โหลดแอปจากข้างนอกนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือการหาคะแนน ส่วนการถอนเงินหรือการแนะนำเพื่อน อันนี้ในการแนะนำเพื่อน เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ นี่นะที่เขียนว่าการเชิญ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ เราสามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนการถอนเงิน ในการถอนเงินก็คือตรงนี้ ถ้ายอดไหนที่เราสามารถกดถอนได้ มันจะขึ้นสีเขียวเข้มแบบนี้ เราก็กดเข้าไป นี่นะสำหรับคนที่จะถอนครั้งแรกอะเดี๋ยวเขาจะให้เราใส่เบอร์ wallet ก่อน แล้วเราค่อยทำการกดถอน แต่ของนุชเพิ่งกดถอนมาแล้ว1ครั้งก็เลยไม่ต้องใส่ มันจะขึ้นเองอัตโนมัติ พอเรากดที่จำนวนเงินเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะถามว่าเราแน่ใจใช่ไหมที่ว่าเราจะถอนยอดนี้เข้าเบอร์ wallet นี้ เราก็กดที่ถอนตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเบอร์ wallet ก็กดตรงนี้นะ อันนี้ใช้เบอร์ wallet นี้นะคะ กดที่ถอนได้เลย ถอน คุณจะได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมง เราก็กดยืนยันได้เลย ส่วนเงินหรือจำนวนคะแนนของเราตรงนี้ลดแล้ว ประวัติของเราจะอยู่ด้านล่าง สถานะคือรอการดำเนินการ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเมนูไม่เยอะการหาคะแนนไม่ได้มีอะไรหลากหลาย มันก็สมัครดาวน์โหลดแอปเกมมาเล่น เล่นเกมแนะนำเพื่อน หลักๆก็จะมีประมาณแบบนี้ ถามว่ามันได้คะแนนดีไหมแอปนี้ก็อยู่แอปทุกแอปอะค่ะ พูดตามตรงแอปทุกแอปมันก็อยู่ที่ความขยันของเรา ถ้าเราดาวน์โหลดมาแต่เราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราดาวน์โหลดมาเราสามารถทำได้ในระดับที่เราสามารถทำได้เราก็จะได้รับเงิน มันอาจจะช้าจะไว มันอันนี้มันอยู่ที่เราด้วย มันอยู่ที่การแนะนำเพื่อนของเราด้วย แต่ถ้าถามว่าไม่แนะนำเพื่อนได้ไหม ไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ อย่างที่บอกว่าถ้าแอปไหนมันมีค่าคอม แต่เราไม่แนะนำเพื่อน เราก็ต้องขยันทำภารกิจนิดนึง ขยันทำกิจกรรมนิดนึง แล้วเราก็จะได้รับเงินหรือได้รับคะแนนพอๆกับคนที่เขาเป็นสายแนะนำ อันนี้ก็ขยันนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ใช่สายแนะนำ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Easy Cash ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ